เคยผ่าตัดมาแล้วห้าครั้งและได้ใช้สิทธิ์บัตรประกันกลุ่มสุขภาพที่บริษัททำให้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเอ่อเงินที่เราได้คืนมาจากจากบริษัทประกันนะคะ ประกันกลุ่ม เราจะต้องนำมารวมเป็นเงินได้ของเราไหมคะ
อาจารย์สุเทพช่วยได้
ครับสำหรับการประกันอุบัติเหตุนะซึ่งเป็นการประกันหมู่นะ ของบริษัทซึ่งมองว่าเป็นสวัสดิการของลูกจ้าง นะครับในส่วนของลูกจ้างเนี่ยถ้าเป็นประกันเพื่อการรักษาพยาบาลได้รับยกเว้นก็ไม่ต้องเอามารวมเสียภาษี ส่วนประกันชีวิตก็นะฮะรู้เข้าใจว่าเป็นเงินได้ หากว่าเกิดอุบัติภัยอะไรขึ้นมาครับนะ เพื่อการรักษาพยาบาลก็ดี เพื่อชีวิตหรือก็ดีนั้นเนี่ยฮะได้รับยกเว้นภาษีทั้งหมดสำหรับค่าสินไหมทดแทนที่ได้จากบริษัทประกันครับ